ไปใกล้ๆใกล้ๆรถมันบ่ด้านดอกมันบ่แล่นดอก
พี่น้องคะ
ไปเร็วเอา อ่ะ
โอ้
มันที่ต้นหน้าบอก
โอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ตอนนู้น
โอ้ยขออนุญาตบาดคำเด้อผู้ขา
ไปใกล้เอามันก็ตื่นแล้วคนก็ตื่นแล้วเราบ่เคยเห็นเนาะ
ขอถ่ายวิดีโอได้เด้อพี่น้องกระป๋อมกาใหญ่
แต่อยู่ว่าเราน้อยบ่อึดดอกมันใช้พันใดเลย้
โอ
เราน้อยเฮ็ดขึ้นอยู่
มาตาใสนอ ปอมกาใหญ่สีเขียวบักย่างงามพี่น้อง
เดี๋ยวบ่ไปใกล้ยางงามยางเงาเดียวนี่หางมันน่ะ
เออเฮ็ดกะจังว่าอยู่ย่านเพิ่นตื่นแหม
เออ ตัวทั้งขางค่อยหางยาวครับ
นั่น ย่านเพิ่นตื่นนั่นไปล่ะ
อ่ะโอ้ว่ะ
โอ้ยขออนุญาตบาดคำเด้อขอทายแน่ค่ะมางามแท้ โอ้ยเพิ่นมาตาใสนอ
แรกแล้ว
มาตาใสจังไดนอ
ยังมาไกลมาไกลกับเตือนแล้วเนาะ
โอ้ยบนจะบ่ลุง
แยกเบิ่งคนแล้ว
โอ้ใส่ล่ะ
แยกเบิ่งคน
อันเดียอะอยู่ฟังน้ำนั่น
บ่โทรศัพท์หาบ่เพิ่นบ่พอนี่
แยกเบิ่งคนแล้วก็เซยอยู่เอ้า เบิ่งคักเอาอีหยังมางามแท้ว่ะ
อีเห็นบ่พี่น้องกระป๋อมกาใหญ
มาฮอดนี่แล้วก็มายืนเบิ่งมันคักๆอยู่นี่แหละย่างอยู่หมองยานางอยู่นี่
่ สีเขียวอ่อน สีเขียวอ่อนพร้อมค่ะเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
เออ เดี๋ยวเบิ่งคักๆก็อยู่ใกล้กันว่าซำนี้เนาะ เอ้าแม่นหยังมางามแท้
มาตาใสนอ
ก็นั้น
นั่นพยักหน้าพร้อมเห็นบ่พี่น้อง
ขันแม่นยามนั้นจะว่าพญานาคเด้เนาะ ขันอยู่ในน้ำอยู่นี่
พยักหน้าพร้อม
ให้เพิ่นลอยในน้ำเขาอยู่พญานาคแล้ว
จ้ะ
แต่โอ้
เห็นระยะงามนี่ป้าดมันหยังมา
เจ้าป่า
มางามแท้มาตาใสนอมาอยู่นี่
เจ้าที่ เจ้าที่เพิ่นโอ
เออโอ้ยประธานนี่จะพงามครับ
้งามแท้ว่ะ
เอออยู่นี่เด้
ตะกี้มันอยู่แท่นี้ยางงามเลย
อผู้ขาอยู่นี่เด้ออย่าไปใส่เด้อ อยู่วัดนี่ล่ะเด้อน่ะ
บ่เป็นหยังคัน อยู่นี่
พยักหน้างับๆล่ะ
เพราะว่าคันหมามันสิแล่นลงน้ำอาลาโลด
เอาตัวรอดอยู่ดอก
อยู่นี่ละ
เอาตัวรอดอยู่ดอก
เจ้าที่เจ้าฐาน
เอ้าคันว่าหมู่นั่นมันบ่เป็นจังซี่นะ
อยู่นี่เด้อ
หางบ่เป็นจังซี่เด้หมู่เคยเห็น
อีกัวน่านะอีกัวน่านะ
เออบ่หมู่อยู่บ้านเราน้อยแหมบ่เป็นจังซี่บ่งามปานนี้
อุ้ยเพิ่นบ่ตื่นเลยล่ะ
อันนี้เพิ่นยังน้อยหนุ่มอยู่มั้ง
อืม
หมู่นั่นอาจสิใหญ่แล้ว
เอออันนั้นใหญ่แล้วนี่น้อยนี่
จ้ะ
อันนี้เพิ่นสิประมาณซ้ำ
อืม
เน้นเนาะอันซ้ำมัน
แพไม่ได้นี่แต่ว่าสองพ่อกลัวเสร็จแล้วครูมึงเด
บักไข่หัวเปเฮาเนาะ 11
โอ
ซั่นกูเลี้ยวหาครูมันบ่เห็น
้ยมางามแต่พี่น้อง
เสละลงเหรอ
พี่ย่างย่าง
อย่าปะอย่าตื่นเด้ออย่าตื่นเด้อมาถ่ายรูปซื่อๆเอ้
ย่าง ย่างมาเอาแล้วเนาะ
ย
บ่ได้มันว่าง่ายแล้วเนาะหมาก็ได้เนาะ ก็สิจวดลงน้ำติล่ะ
เอาตัวรอดอยู่
โอ้ยบ่มีครูว่ะ